สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราสองคนนะคะสองสาวกาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขาร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้เรามีรถสองรุ่นสองสไตล์มาแนะนำนะคะ จะเป็นตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูง จะแตกต่างกันยังไง ตามพวกเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับตัวแรกนะคะจะเป็น Toyota Revo Smart Cab J นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ สีเทาเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งให้แล้วนะคะ แถมยางอีก สี่ เส้นค่ะ สภาพรถนะคะเดิมๆ ไม่เคยคว่ำชนน้ำท่วมแน่นอน สามารถเช็คศูนย์ได้ค่ะ ด้านในห้องโดยสารนะคะ กว้างขวางขับขี่ง่ายนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังค่ะ เป็นจอแก้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์ที่ สามหมื่นหกพัน เท่านั้นเองค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานนะคะ และประกันว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน พร้อมรับประกันเครื่องยนต์นานถึง หนึ่ง ปีสำหรับคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ออกง่ายใครๆก็ออกได้นะคะ ถ้ายังไม่ชอบคันนี้ไปดูอีกคันกันเลยค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Prerunner นะคะ เป็นตัว J Plus ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ซี ซี ค่ะ เป็นตัวสูงนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อจากโรงงานเลยนะคะ ล้อเดิมนะคะ ด้านหน้านะคะก็แบบพร้อมดุดันมากเลยนะคะเราเราไปดูด้านในตัวรถกันเลยค่ะ ด้านในนะคะจะมาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดนะคะ หน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเป็นเบาะหนังนะคะ ที่เข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เรารับประกันค่ะ ไม่มีความชนน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะ รับประกันเครื่องยนต์นานอีกหนึ่งปีค่ะ ลูกค้าแถมเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งให้ค่ะ ต่อภาษีพรบให้นานอีกหนึ่งปีค่ะ เราส่งรถให้ลูกค้าทั่วไทยไปเลยค่ะ
โปรเด็ดเดือนนี้นะคะ โปรดีฟรีดาวน์พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ หรือเลือกรับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นเองค่ะ
สนใจนะคะ โทรหาน้องสายที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด แปด ค่ะ
ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
คราวหน้านะคะ เราสองคนจะพาไปชมรถคันไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีและบุยบุยค่ะ